ใช้แอปพลิเคชัน Nike Run Club จากโทรศัพท์นะครับ ก็กดสตาร์ทไปเลย เพลินๆ สวัสดีตอนเช้าครับ คุณแนะนำไปแล้ว เดี๋ยวออกไปวิ่งกันเช้าวันอาทิตย์ครับ วันนี้ มากับคุณเนะเหมือนเดิม วิ่งแถวบ้านนะครับ ก็เป็น บรรยากาศแบบครึ้มๆ <laughs> warm up เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดของไปหลายอย่าง มีรองเท้า2คู่ที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ของผมจะเป็น Pegasus 3.9 ส่วนคุณเนะใส่ React Infinity Flyknit 3 นะครับ ชอบไหม
ก็ โอเคนี่จะเอาไปลองรัน
ก็เป็น long run แต่ว่าคงจะไม่ long run เท่าไหร่ครับ จะดูว่าจะได้สักกี่กิโลนะวันนี้ แล้วก็มาคุยกันเรื่องการฟื้นฟูครับ สวัสดีครับ ผมตาครับ วันนี้ มาฟื้นฟู กล้ามเนื้อแล้วก็ การวิ่งกันก่อน จากสัปดาห์มาราธอนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ออกจากบ้านมาแค่200 เมตรเท่านั้นนะครับ เราก็จะถึงเคนยาทันทีนะครับ ทางดินแดงแถวบ้านใกล้มากๆเลยนะ ก็จะเห็นในหลายๆคลิปนะครับ หลังจากที่ผมไป วิ่งมานะครับ ที่นครพนม ก็เป็นระยะ 40.3 เนาะมันก็ไม่ครบอะมาราธอนนะครับ แต่มันก็คือ มันก็ไกลอะ แล้วก็ใช้ความ พยายามมาค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นการแข่งขันเลยแหละ นะ แต่ช่วงท้ายก็อาจจะผ่อนลงบ้าง เพราะว่า มันทางมันแคบแล้วก็เหนื่อยมาก ทางก็เป็นปูนตลอดเลยนะครับทำให้ มีความกังวลเหมือนกันว่า ขาเนี่ยมันอาจจะบาดเจ็บได้ ในหลายๆส่วน แต่ตอนที่วิ่งจบมาก็สภาพยังดีมาก ไม่มีการกระเพกหรืออะไรเลย ก็คือ ไม่บาดเจ็บนั่นแหละ แต่ก็มีความเมื่อยล้านะครับ ทั้งในระบบภายในของระบบเลือดนะครับ ระบบของ กล้ามเนื้อกระดูกทุกอย่างรวมกัน นะ มันก็คือใช้งานหนักนั่นแหละมา เพราะนั้นมันก็ต้องพักผ่อนก่อนนะครับ การฟื้นฟูหลักๆของผมก็คือว่า ก็เหมือนกับตอนที่ก่อน ที่จะวิ่งมาราธอนอ่ะ คือเราก็จะ taper ใช่ไหม การ taper ก็คือการลดระยะเพื่อให้ร่างกายมันพร้อมนะครับ มันก็จะค่อยๆลดระยะลงไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคย แต่อีกอันหนึ่งที่ อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ก็คือการ reverse taper นะครับ ก็คือเหมือนกันแต่ว่าทำตรงข้ามกันเหมือนกระจกอ่ะ ก็จะค่อยๆเพิ่มระยะกลับเข้าไปนะครับ แนวทางก็คือ ง่ายๆก็คือว่า วิ่งอ่ะวันเว้นวัน สมมุติว่าเราวิ่ง มาราธอนนะกลับมาวันอาทิตย์ใช่ไหมวันจันทร์ก็พัก วันอังคารถ้าไม่ไหวก็พักก่อนอีก หรือว่าจ็อกเบาๆได้นิดหน่อย3 โลอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็พัก วันพฤหัส ก็กลับมาวิ่งอีก อาจจะยาวขึ้นหน่อย นะครับวันศุกร์ก็อาจจะพัก วันเสาร์ก็กลับมาวิ่งปกติแล้ว ฮะเบาๆ อย่างผมก็คือ ช่วงเนี้ยนะฮะ ช่วงประมาณสัก1 สัปดาห์เนี่ยก็จะเริ่มแล้ว ร่างกายก็เหมือนกับ กลับเข้าที่แล้วประมาณหนึ่งนะครับ ก็เลย มาทำคลิปเนี่ยแหละมาเล่าให้ฟังว่า นอกจากเรื่องของการวิ่ง วิ่งยังไงนะครับ กลับมาวิ่งยังไงหลังจากมาราธอนยาวๆแบบนั้น ระยะยาวๆแบบนั้น ก็ มีเรื่องของการ พักผ่อนแล้วก็การกินแบบไหนนะครับ มาเพิ่มเติมกัน โอ้ เพลินเลยตรงนี้
ทุ่งนากว้างเลย
เริ่มทำนากันแล้วนะครับ อากาศดีๆแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเลย ที่ทำให้เราฟื้นฟูตัวเองได้ดี อากาศเนี่ย บางทีมันก็ เหมือนมันไม่ช่วยนะ แต่ลึกๆแล้วก็คือว่า ค่อนข้างที่จะมีผลเยอะสำหรับผมนะครับอย่างช่วงเดินทาง บ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับไปในที่ที่มลพิษเยอะๆก็ เหนื่อยเหมือนกันนะคือวิ่งไม่ไหวอะนะครับเพราะงั้นก็ มีโอกาสก็คือ หาโอกาสในการวิ่งในพื้นที่ที่อากาศบริสุทธิ์ ก็จะดีนะครับ ส่วน อุณหภูมิอะ ช่วงนี้มันก็ยาก มันก็คืออากาศร้อนชื้นนะครับแล้วก็มีฝนตก ช่วงที่เราวิ่งมาราธอนกลับมาเนี่ย มันก็คือว่าภูมิเราจะตก ภูมิคุ้มกันจะตกนะครับมีโอกาสที่จะป่วยง่ายกว่าปกติ นะเชื้อโรคอะไรจะเข้าร่างกายได้ง่ายกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องของภูมิตรงนี้เนี่ย ผมจะใช้วิธีการ โดยการเสริมภูมิคุ้มกัน ในมุมอื่นๆนะครับเช่น การ รับประทานพวกวิตามินเข้าไป แบบโอเวอร์ คือ overdose เข้าไปนิดหนึ่งพวกวิตามินนะครับ วิตามินรวม ไม่ต้อง over มากนะหมายถึงว่าให้มันเต็มๆไปอะ แล้วก็วิตามินซีนะครับ แล้วก็พวกสมุนไพรต่างๆ อีกส่วนหนึ่งก็คือโปรตีน ที่จะต้องกินเสริมเข้าไป ก็มีคลิปที่แล้วนะที่พูดถึงเรื่องของ X Real Plant Protein นะครับ เพราะว่าเป็นโปรตีน ที่เสริมชนิดเดียวที่ผมกินได้นะ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกถั่ว พวก ข้าวธัญพืช แล้วก็ พวกผักใบเขียวก็มีโปรตีนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เต้าหู้อ่ะของผมนะ ถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือตัวการกินเสริมเข้าไปเพื่อให้ร่างกายมันกลับคืนสู่สมดุล ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ภูมิไม่ตก ภูมิมันก็ค่อยๆกลับคืนมา มันก็ ภูมิมันตกอ่ะ มันรู้สึกเลยนะ มันก็เหมือนแบบเหมือนจะเป็นไข้ทุกวันอ่ะ หนาวๆร้อนๆนะครับ ใครที่เคยวิ่งยาวๆมา โดยเฉพาะครั้งแรกๆอ่ะ ก็ต้องระวัง
คุณสาใช้วิธีกินผลไม้เยอะมากเลยค่ะ กินผลไม้ทุกวันเลย
อีกอย่างก็คือผลไม้นะ
ใช่ มันก็ช่วยให้สดชื่นนะ
ผลไม้เนี่ย ขาดไม่ได้เลย ที่บ้านนะครับ แล้วก็พวก น้ำปั่นนั่นแหละเอามาปั่นกับผักเนาะ การปั่นผักกินผักผลไม้กิน เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับ ต้องลองดูนะ ก็ตรงนี้ก็คือการ ฟื้นฟูในส่วนของการกินแล้วก็การเพิ่มภูมิคุ้มกัน เรื่องต่อมาก็คือการนอน นะครับ นอนเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องนอนให้เยอะ ผมเนี่ยเป็นคนที่นอนง่าย หมายถึงว่าชอบนอน พื้นฐานของนักกีฬานะครับ ที่ดี ก็คือจะต้องเป็นคนที่นอน เก่ง นอนเก่งนะครับ นอนเก่งก็คือเอะอะอะไรก็นอนพักนะ เอะอะอะไรก็หลับได้ง่ายๆ เพื่อให้ร่างกายมันฟื้นฟูนะครับ จะสังเกตเลยว่านักกีฬาที่เก่งๆ ส่วนใหญ่จะหลับเก่งมาก <laughs> คุณได้ว่าปะ คือแบบเอะอะนิดนึงก็คือ แอบไปนอนตลอดเลยนะครับ พวกนักกีฬาเก่ง
หันไปอีกทีนึงคุณซาหลับแล้วค่ะ
ๆครับ แล้วก็ ร่างกายมันก็จะฟื้นฟูได้เร็วนะ เก็บแรงเอาไว้ไปซ้อม ผมเนี่ยประจำเลยแต่ก่อนซ้อมกีฬา ก่อนซ้อมเนี่ยหลับก่อนนะครับ นอนก่อนเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ย นอนก่อนมึงไปวิ่งได้ด้วยเหรอวะ ไม่รู้สึกแบบว่าอึดอัดเหรอ ฉันนี่บอกว่า อุ๊ยสบาย สบายเลย แบบ เฟรชเลย <laughs> ตื่นมา แต่มันก็แล้วแต่คนนะ แล้วแต่ธาตุคนครับ แล้วแต่
ถ้าใครแบบเป็นคนแบบนอนยากอ่ะลองใช้ฝึกลมหายใจช่วยก็ได้ค่ะ ใช้ breath work ที่นาฬิกาก็มีให้กดนะ
breath work
ถ้านอนไม่หลับก็ breath work เอา
breath work ก็คือ การฝึกหายใจเป็นแบบ จังหวะเนาะ จะเป็นจังหวะยาวๆนะครับ
ใช่
เช่น
เข้ากั้นออกอะไรอย่างเงี้ย
4-5 วิ 4-5 วิ เข้าแล้วก็ 4-5 วิ กั้นใช่ไหม
เออ
แล้วก็
ออกให้ยาว
ออก ยาวๆสัก10 วิอะไรเงี้ยนะครับ แต่มันก็จะมีโปรแกรมที่เขาตั้งไปแล้วใน Breathwork ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ
อืม
เดี๋ยวต้องลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของการหายใจ ในส่วนของการนอนเนี่ย คือนอนกลางคืนอะ ให้ได้นะครับ ผมว่านอนถือว่าผมนอน 3 ทุ่มใช่ไหม 3-4 ทุ่ม ก็ตื่นตี 5ก็7 ชั่วโมงอะส่วนใหญ่ผมจะนอน7 ชั่วโมงนะครับ ทุกวัน ก็ทำให้ฟื้นฟูเร็วนะ7 ชั่วโมง เพียงพอนะครับ ถือว่าเยอะเลยแหละสำหรับวัยนี้ <laughs> แต่กลางวันก็ยังมีแอบงีบอีกประมาณ2 ชั่วโมง ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ คือเป็นคนที่นอนเยอะ ส่วนวิ่งก็เนี่ยแหละ เช้าเย็นช่วงนี้นะครับ กลับมาฟื้นตัวแล้วก็ จะเป็นเช้ากับเย็น Active Peak น้ำแบบผงผสมมา แต่ตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนเนาะ
ใช่อร่อยนะ คือกินแล้วมันจะมีรสเย็นๆด้วยค่ะชอบมากเลย
มีพลังงานด้วย แล้วก็มีเกลือแร่
ใช่ค่ะ อร่อยมากมันมีรสอะไรเย็นๆที่แบบ ไม่ได้ใส่น้ำแข็งแต่มันเย็นอะ
เออ มันเย็นของมันเอง
เออ
ก็ วิ่งชมนกชมไม้นะครับ ในช่วงนี้ pace ที่ผมวิ่งช่วงนี้ก็จะเป็น pace 6 pace 7 pace 6 pace 5นิดหน่อยนะครับ ก็จะดูเหมือนแบบวิ่งช้าๆ easy สบายๆ แบบ very easy เลย รองเท้านี่ก็ใช้รองเท้า daily training ธรรมดานะครับ อย่างกลุ่มเปกัสซัส มันหรือว่า React เนี่ยมันก็จะช่วยให้ วิ่งได้ง่ายแล้วก็ทนด้วย ไม่ต้องไปใช้ตัวแข่งบ่อย คือรองเท้าตัวแข่ง พวก next percent ต่างๆนะครับ เอาไว้ใช้ซ้อมตอนแข่งหรือว่าตอนเข้าตารางแข่ง จะดีกว่า ถ้าเป็นช่วงธรรมดา ช่วงธรรมดาคือช่วง off season หรือไม่ก็ช่วงเก็บระยะ ผมแทบไม่ได้ใช้นะ ก็ใช้บ้าง สลับ คือช่วง off season ก็คือใส่ทุกอย่าง พยายามใส่ให้มากที่สุด แต่เน้นไปทาง รองเท้าที่ เขา ทนทานต่อพื้นที่นะครับ พื้นผิว อย่างพื้นผิวแบบนี้ดินแดงนะครับ ถามว่า ดีต่อ อะไรบ้างนะครับ ก็คือดีต่อข้อเข่าข้อเท้าทุกอย่าง แล้วมันลื่นๆแต่ว่าถ้าเราเอารองเท้าดีๆมาวิ่ง แบบพวกรองเท้าแข็งมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ
พังนะ
มันอาจจะพังได้ นะครับ ก็ไม่ งั้นก็ไปทางรองเท้าเทรลเลย นะครับรองเท้าเทรลก็คือ จะดีที่สุดสำหรับเส้นทางแบบนี้ เพราะว่ามันก็จะทนแล้วก็จะยึดเกาะพื้นที่ได้ พื้นผิวได้ดีกว่า
แต่พื้นอย่างเงี้ยมีว่าสบายนะ วันนี้เอา Nike React Infinity Run Flyknit มา สบายเลย คือรู้สึกคืนนี้ มันสบายต่อข้อต่อค่ะ ส่วนเจ้า React มันก็มั่นคงเหมาะกับการฟื้นฟูมาก
รองเท้าที่ไว้สำหรับการฟื้นฟูโดยเฉพาะนะครับ ก็คือกลุ่ม Run Fearless ของ Nike จะมี React Infinity แล้วก็กลุ่ม Invincible นะครับ สองตัวนี้ ใช้ดีมากๆเลย <laughs> ผมก็เอาไปใส่ เดินบ้าง วิ่งบ้างนะครับ สำหรับ React ส่วน Invincible ก็เริ่มเก่าแล้ว ก็เลยเก็บไว้ก่อน เผื่อมีโอกาสได้รุ่น 2 มา ก็จะเอามา review อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Infinity แล้วก็Infinity review ไปแล้ว Invincible 2 นะต่อไปก็คือเป็นเรื่องของ แผนการฝึกซ้อมคร่าวๆนะครับสำหรับในช่วง ที่เรา off season นะอาจจะเป็นช่วง off season สั้นๆ หรือว่ายาวๆก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะ กลับมาสู่พื้นฐานใหม่แบบ พื้นฐานแบบพื้นฐานร่างกายจริงๆนะครับ คือเริ่มใหม่หมด เริ่มใหม่หมดเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ต้องไปกังวลว่า จะต้องวิ่ง pace อะไรละ นะ แล้วก็ เน้นการเสริมสร้างร่างกายแล้วก็ enjoy สนุก สนุกกับช่วงที่ off season นะครับ ตอนที่เรามีตารางเราก็จะสนุกกับการมีตารางใช่ไหม แต่บางทีมันก็จะเกิดความเครียดนะครับ เช่น เราอยากจะทำตามตารางให้ได้ ทีนี้พอ มันผ่านไปละ ก็กลายเป็นช่วงที่ ไม่มีตาราง เราก็จะไปเครียดนะ เราก็จะเกิดความเครียดว่าเฮ้ยฉันไม่มีตารางวิ่ง ฉันจะวิ่งอะไรดีวันนี้อะไรเงี้ย สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เราก็ไม่ต้องไปเครียดนะ เราไม่มีตารางวิ่งช่วงนี้ เราก็วิ่งสบายๆ enjoy ไป อยากใส่รองเท้าอะไรก็ใส่ไป <laughs> อยากจะใส่ชุดอะไรก็ใส่ อยากจะวิ่งไปทางไหนก็วิ่งความเร็วอะไรก็วิ่งไปวิ่งวิ่งเดินเดิน พักผ่อนนะครับหรือว่าอยากจะไปยิมไปว่ายน้ำไปปั่นจักรยาน อะไรก็ว่าไปเพราะว่า ผมเข้าใจ ว่าหลายๆคนที่เป็น ท่านผู้ชมที่ช่อง Run With Xa เนี่ย ค่อนข้างที่จะจริงจังกับการวิ่งนะครับแล้วก็รักการวิ่งมาก แต่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ในช่วง off season ผมอยากจะให้ทำจิตใจให้สบายๆนะครับแล้วก็ วิ่ง explore วิ่ง เพลินๆวิ่ง อะไรแบบ สบายๆอ่ะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ
เนี่ยคุณสาปรึกษาหน่อย อย่างคุณเนช่วงเนี้ย คืองานแข่งเก่าๆ งานแข่งใหม่ๆ ซ้อนกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถัดไปนี่หาติด3งานเลยอ่ะ
ใช่
ควรทำยังไงดี
คือรูปแบบของการ แข่งขันนะครับ เราลงงานหรือว่างานมันกลับมากองกันโดยที่เราไม่รู้ตัวหรืออย่างผมอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนที่ อยู่ๆก็อาจจะมีอีเวนต์เข้าใช่ไหมเพราะว่าเราอาจจะถูกเชิญ ไปทำงานอะไรบางอย่างแล้วเราจะจัดการยังไงกับแบบ ร่างกายแล้วก็แผนการ
การฟื้นฟูของเราตารางของเราจะทำยังไง
เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้อง มีการจัดนะครับความสำคัญของการแข่งขันนะ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบให้มันเป็นแบบ แมตช์เอาจริงทุกอัน
อ่า
ไม่ใช่แมตช์เอาจริงทุกอันนะครับ ที่เขาเรียกว่า A race อ่ะ
อืม
ก็คือ race ระดับ A ใช่ไหมมันก็ต้องมี B C D ด้วยนะ
เออ
เข้าใจไหม คือแล้ว B C D มันต้องห่างกันเห็นชัดเจนนะครับ B dog เนี่ย B race <laughs> สมมตินะคือแบบ race ที่แบบเราไม่เอาที่สุดอาจจะเป็นแค่แบบ การพาหมาไปจูงวิ่งไปด้วยหรือว่าแค่วิ่งให้จบหรือเป็น
อ่า
pacer หรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพื่อความสนุกในชีวิต
ใช่แต่ว่ามันก็ต้องมี B C ด้วยนะ เช่นอย่างงานนครพนมล่าสุดของผมก็คือเป็น B race ใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้แบบ ถึงกับทุ่มสุดตัว
อ่ะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับความใหญ่หรือเล็กของงานนะ
ไม่เกี่ยวกับความใหญ่กับเล็กของงานเกี่ยวกับตัวเรา
แต่เกี่ยวกับตัวเราว่า
เกี่ยวกับตัวเราว่า
เว้นระยะห่างใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องวางแผนว่า
ไม่ให้หนักเกิน
ใช่ก็เหมือนนักกีฬาแข่งเก่งเก่งๆ อ่ะอย่างคีรินตันติเวชอย่างเงี้ย ใช่ไหม
เออ
คือเขาก็ต้องเล็งเห็นว่าเขาต้องมองว่า งานเนี้ยแมตช์เนี้ยคือแมตช์ใหญ่นะ
อืม
แมตช์นี้คือแมตช์เล็กใช่ไหมครับหรือว่าเอาง่ายๆก็ได้ เอาที่เรา รู้จักอย่าง บิ๊กเบลอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ลงทุกงานใช่ไหมครับ
ค่ะ เออเออใช่
เขาก็จะมีงานที่แบบที่เขาไปตั้งใจลงแต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นระดับโลกหรือระดับมืออาชีพเนี่ย เวลาเขาลงเนี่ยเขาต้องเต็มที่เป็น A race ตลอด
อืม
ใช่ไหม ส่วนพวก B อะไรก็เหมือนอยู่ในสนามซ้อม
ซ้อม
เพราะว่าเขาต้องรักษาภาพลักษณ์ ใช่ไหม
อ่า
เพื่อที่จะเป็นนักแข่งขันที่ในระดับที่สูง แต่เราไปดูแบบนั้นเราจะรู้สึกว่า
เหมือนเขาเต็มทุกงาน
ใช่หรือว่าฉันจะต้องเต็มทุกงานแบบนั้น ใช่ไหม แต่มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราเป็นนักวิ่งสมัครเล่น เราก็จะต้อง ลงงานทุกงานที่เราลงนั่นแหละ
ที่เราอยากไปไหนก็เราไป
แต่มันใช่ ก็ไปเถอะถ้าเราสะดวก แต่มันก็ต้องมีงานที่เราเอาจริงงานที่เราไม่เอาจริง เข้าใจไหมครับ
ค่ะ บางงานเอาจริงบางงานเข้าร่วม
บางงานเน้นเข้าร่วมบางงานเน้นเข้ารอบ
โอเค
นะครับก็คือประมาณนี้ mindset ก็ ถ้าเราแบ่งได้ก็แบ่งเป็นขั้นเอาไว้ในใจเรา ใช่ไหม คืองานที่เราจะเอาจริงนะ marathon ควรจะเอาจริงแค่ ปีละ2งานเต็มที่
โอเค
ฮาล์ฟก็อาจจะเอาจริงได้สัก 3-4 งาน ต่อปีนะครับ ถ้าเป็นพวกระดับโลกเนี่ยเขาน้อยมากเลยนะ
อืม
10 โลเนี่ยเขายิ่งแบบลงน้อยเลยเพราะว่ามันใช้ร่างกายเยอะ
เออใช่
แล้วมันต้องพักนานนะครับ ยิ่งระยะสั้นแค่ไหน จริงๆยิ่งพักนานสังเกตดู นะครับ ก็ แต่นานในรูปแบบของเขานะ ไม่ได้เป็นรูปแบบของเราไม่ใช่แบบ วิ่ง100 เมตรเสร็จพักปีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้นก็มีการแข่งตลอดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่เขาพักบ่อย ประมาณนี้สำหรับการวางแผนการแข่งขัน ในช่วงที่ตารางหนาแน่นนะครับ
คือฟื้นฟูก็อยากจะฟื้น
ใช่
งานก็อยากไป
ใช่ เหมือนเทรลนะ เหมือนปะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เคยไปเทรล
<laughs> 5 กิโลเมตรแล้ว เหมือนวิ่งมาสัก10 โลได้ อากาศมันอึดอัดนิดนึงนะครับวันนี้ ก็วิ่งสลับเดินไปเพลินๆการวางแผนเพื่อที่จะวางแผน ฟังดูแปลกๆนะ เพราะว่าช่วง off season เราก็จะต้อง มีแผนเหมือนกัน ว่าเราจะกลับไป สู่ฤดูกาลการแข่งขันใหม่ตอนไหนนะบางคนก็พักแค่อาทิตย์เดียว อย่างผมเนี่ยพักอาทิตย์เดียว เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะเข้าตารางแล้ว เป็นตารางสั้นๆนะครับเพื่อที่จะไปงานขอนแก่น ซึ่ง มันก็จะมีตารางหลายรูปแบบ แต่ก่อนที่จะเข้าตารางเราก็ต้องเตรียมตัวก่อนเช็คร่างกายให้เรียบร้อยนะครับว่า มีบาดเจ็บมีอะไรตรงไหนไหมพร้อมไหมนะครับ วิธีการเช็คก็คือ มาวิ่งเบาๆแล้วก็ดูสภาพร่างกายว่า เฮ้ยเริ่มกลับมาแล้ววะ ส่วนใหญ่มาราธอนก็ใช้เวลาประมาณสัก2 สัปดาห์ 1-2 สัปดาห์นะครับ ถ้าเกิดหนักๆนะส่วนใหญ่ แล้วค่อยกลับเข้าตารางนะครับ การขับเข้าตารางก็ ค่อยๆเพิ่มไป ทีละน้อย หมายถึงว่าตอนแรกก็จะเป็นพวก เบสก่อนนะครับ เป็นตารางแบบ ของช่วงของการเสริมสร้างร่างกาย ใหม่ เข้ายิม ฝึกโยคะนะครับ ฝึก mobility ใหม่ เซตใหม่ เซตร่างกายใหม่ เพราะว่า จากการที่ไปวิ่งมาราธอนมา เราก็ได้ผ่านสมรภูมิมาอีกครั้งหนึ่ง ทุกครั้งที่เราผ่านสมรภูมิมา เราจะอัปเกรดร่างกายเราประมาณนึง เราจะเก่งขึ้น นะครับ ร่างกายเราจะเก่งขึ้นสำหรับ การพัฒนาในเชิงลึก เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมดี เราก็จะฟื้นฟูเร็ว เสร็จ เรากลับเข้าตารางช่วงแรกเราก็ เน้นเสริมสร้างร่างกาย ให้มันแข็งแกร่งนะครับ เพื่อที่จะพร้อม ที่จะกลับเข้าสู่ตารางซ้อมแบบจริงจัง ซึ่งอาจจะเป็นตาราง4เดือน3เดือนประมาณนี้สำหรับมาราธอน ของผมก็ตารางมาราธอนปลายปี น่าจะเข้าช่วงสิงหากันยาเหมือนเดิม นะครับ ปีนี้ไม่ได้ไปบางแสน และก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไป ATM หรือเปล่า เล็งอยู่หลายงาน เดี๋ยวจะแจ้งนะครับว่าจะไปงานไหนสำหรับ A-Race ปลายปี นะ ยังเลือกอยู่แต่ลงมาราธอนแน่นอน <laughs> มีให้เลือกหลายงานมากๆเลย น่าสนุกนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ
ผู้เนะผู้หมารัก หมาชอบ
เต็มที่ก็คือวิ่งมาใกล้ค่ะ
ไม่กัดหรอก ยากมากที่จะกัด นะเท่าที่ผมรู้นะ แต่มันก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนนะครับ อย่าไปใช้เป็น แบบอย่างนะครับ เมื่อกี้ ต้อง
ถ้าใครกลัวก็คือ พยายาม ดึงพลังงานลงที่พื้น
ผมก็คือชวน
อย่าส่งออกว่าเฮ้ยมาเฮ้ยอะไรอย่างนี้
วิธีผมก็คือชวนมาด้วย มาเร็ว ตามมาตามมาเร็วเร็วเร็ว อะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะคิดว่า เฮ้ย สองคนนี้เก่งว่ะ มาจากหลายพื้นที่ มีกลิ่นจากต่างถิ่น ก็จะชื่นชมเราว่าเราไปต่างถิ่นได้นะครับ
คืออย่างนี้จริงๆเวลาหมาเห่าเราเนี่ยค่ะ เขาทักทาย
ทักได้ แล้วก็โช
เขาแค่อยากเล่น
off
บางทีเจ้านายเขาอยู่เขาก็จะทักทายแรงหน่อย
show off
เพื่อแสดงว่าเฮ้ยฉันตั้งใจทำงานนะเจ้านาย
เออ ประมาณนั้น
ถ้าใครที่กลัวนะคะ ให้พยายามส่งพลังงานลงพื้นเก็บเข้ามาในตัว ความคิดของเรานะ เฮ้ยหมามาอันนี้อย่าไปคิดเราคิดว่าอยู่ที่เท้า ฉันวิ่งไปเดี๋ยวฉันวิ่งผ่านแบบนี้ค่ะหมาจะไม่ยุ่งกับเรา เดี๋ยวลองดู
มาละ มาละ
มีหมาตัวโหดอยู่ด้านหน้า
โหดจริงอะ
พลังงานลงพื้น
วันนี้ดู
ข้างหน้
ยังจะไปชวนอีกนะครับเมื่อกี้
สำหรับเพื่อนที่กลัวไง
อ๋อ ของผมก็จะเน้นชวนมาด้วยนะครับ
ถ้าใครกลัวให้ทำตามเลย
น่าดูคุณเนะนะครับเจอมาละข้างหน้า
จดจ่อที่เท้าเรา เก็บพลังลงพื้น
โอ้ไม่ว่าอะไรเลย ไม่เห่าเลยด้วยซ้ำ
ใช่
รู้จักกันปะเนี่ย
ไม่รู้จักกัน
<laughs> เอ้าเห่าตามหลังละ เห่าตามหลังแล้วครับ ทำเป็น show off ไปงั้นแหละนะครับจริงๆหมาทุกตัวน่ารักหมด สำหรับผมนะ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ ผมสะนะครับ แล้วก็ครูเนะ ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
วิ่งต่อก่อน